สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่าน มาดูสรุปบนกัน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูเขียนไว้หมดแล้ว1 ถึง 7 1 ถึง 7 พิเศษ <laughs> พิเศษ อันนี้ไม่ได้ลงเลยแต่เขียนแต่ชอบ ถ้ามันชนเยอะก็จะเอาเลย ดูกันเลย1สูตรที่1เอา1อีก1 2เที่ย2 3 4 5 6 6สูตรนี้แหละ มาดูกันเลยมาดูกันเลย37 37 37 1 37มี1 37มีที่1 38มี1มี2มี3 4ก็พิเศษ38เอามา4โอ้ยเนาะ39มีที่1 2 39มี2 57มีที่1 57 57 57มีที่1 58มี1มี2มี3 4มี5 6มี7มีที่7เลย58 85 85มีที่7เลย59มี1มี2 3 4 5 6 59มีที่6 16มี1มีสุดเดียว16 36มี1 36มีที่1 56มี1 56ก็มี1 18มีที่1 84มี1มี2 86มี1มี2มี3 86มี3 86มีที่3 86 94มี1มี2 94มี2มี2ชุดมี2คลิป94 96มี1มี2มี3 96มี396มี3 04มีที่1 04มี1 05มี1 05ก็มี1 05มี1 06ก็มี1 06ก็มี1 33มี1 53 35 53 35ก็มี1จบหมดแล้ว 05 05ก็มี1 03ก็ไม่มี 04 05 06 05มี เป็นหลักร้อย โอ้ยได้2ตัว2ตัว39 39 38มันมาอยู่ที่ แต่ชอบเลย2ตัวนี้38 39อยู่ที่2 2สุด6กับ6ก็เข้าหลักร้อยอยู่ เราไปที่ ได้มาแล้วเด็ดๆ เต็ม2ตัว เต็ม2ตัวไม่รู้ไว้ไหนจ้อย เต็ม3ตัวแล้วเนาะ แต้ม2ตัวนี่เอา เดี๋ยวมึงแต้ม2ตัวก่อน4บวก2 4 5 6 6 7 8 94 6 7 8 แล้ว 9 10 11 12 13 ลงไปแต่ละแต้ม ไป 10 นี่ตรงไหนอะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 แต้ม 3 8 5 9 5 9 9 แล้ว 10 11 12 13 14 แต้ม 4 แต้ม 3 หลักร้อยของเราก็มี 4 4 5 0 เอา 4 5 0 นี่แหละ 4 ตัดออกไปไม่เอา 4 เอาแต่ 5 กับ 0 มาแต้มรวมก็คือ เอาแต้มรวมตัวนี้ แต้มรวมตัวนี้ยังไม่ผิดเลย ตัวนี้ยังไม่ผิด เมื่อกี้นี่มา 9 เมื่อกี้มา 2 ยังไม่ผิดอยู่ นี่จะมา 3 หรือมา 6 7 8 นะ 6 7 8 3 หลักร้อย 8 แล้ว 9 10 11 12 13 5 8 18 3 0 5 แล้ว 6 7 จะมาที่ 0 8 5 แต้มรวมคือ 3 5 6 7 8 แต้มรวม 3 ตัวบนก็มา 3 9 9 แล้ว 10 11 12 13 14 4 ไม่มี ได้ 9 ถ้าแต้ม 8 นะ 6 นะ 6 9 แล้ว 10 11 12 13 14 แล้ว 0 เอา 4 นะ 4 9 5 9 บวก 9 เป็น 18 มันจะได้แต้ม 8 เพราะว่าแต้มนี้มันชนกันที่ 3 กับ 7 แต่มันแต้ม 7 ไม่มี เอาที่ แต่หลักร้อยเรามันมา 2 ตัวนี้เนาะ แต้ม 7 3 5 3 บวก 4 4 บวก 3 เป็น 7 บวก 8 เป็น 15 แต้ม 5 ไม่มี แต้ม 6 โอ้ย หลักร้อยตัวใดมา เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เอาไปที่ 8558 แต้ม 8 แต้ม 0 ถ้าแต้ม 3 มันก็จะมาที่ 058 เอาไปที่แต้ม 3 ถ้าแต้ม 6 มันไม่มี แต้ม 6 3 4 5 6 มันก็จะต้อง ถ้าแต้ม 3 มันก็จะมาที่ 3 8 5 9 10 11 12 13 14 6 แต้ม 7 นะ เอาแค่นี้แหละเนาะ หมดเวลาแล้ว <laughs> จัดไป 8558 สองตัว เข้าแต้มอยู่แต้ม 3 แต้ม 4 แต่แต้ม 6 มันไม่มีเนาะ เอาหลักร้อยแค่สามตัว สามหาง 0 4 เอา 4 ด้วยนะ 4 8 5 แต้ม 7 จัดไป ชอบตัวไหนก็จัดไป แต่แอดเอาตัวนี้หนักแล้ว ชอบตัวนี้มาก แต้มชนที่ 3 กับ 7 เลย แต้มมันชนที่ 3 กับ 7 ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่านนะคะ เน้นๆ สี่หาง เอาสี่หางเนาะ 85 95 83 93 นี่กันไว้ เด่นเด็ด สองหางนะคะ อย่าลืม ดูคำเตือนจ้า แคปไว้ลุ้น แคปไว้ลุ้น คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า